Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບນ້ອງຕຸກໃນຊ່ອງສາວลาวຊຳເໜືอเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มีกล่องปริศนามาเนาะ มาจากอัน FC ฝั่งไทยฝากมาให้น้องตุ๊กเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้อัน <laughs> เด้อ หรือสิแม่นอันเด้อเนาะ ที่ FC ฝากมาให้เนาะทุกคนเนาะ ฝากมาไกลเนาะ เสียเวลาอยู่ 10 มื้อเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลย แกะกันเลย ดูค่ะ
ปาดกลางเคิ่ง
เจาะ เจาะ เจาะเลยจ้า เจาะ แม่ป้าหน่อย เบิ่ง เบิ่งนั่น ส่งมาไกลขนาดเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห ห่อซะดิบดีเลยทุกคน นี่เด้อ อู้ ขนม ขนมเต็ม
มีแต่ขนม
อู้ อู้ ขนมของเด็กน้อยแท้ เบิ่งเด้อแดง แต่ขนมปาร์ตี้ แล้วก็ขนมมันฝรั่ง เก็บออก ได้ขนมปลาหมึกแด่ทุกคน นี่ก็ โอ้ ปลา โอ้ มันฝรั่งคือได้หลายกล่องแท้เว้ย โอ้ มีฮอดขนมแม่ <laughs> รสดี มีแป้งนัวเด้ โอ้ย น้องตุ๊กบ่ได้ใส่แป้งนัวแล้ว มีอะไรอีกอะ โอ้ มีหมี่เด้ มาม่าเผ็ดเกาหลี
อันนี้แม่นเด้อ อันนี้ก็ขนม
ขนม อันนี้ก็ขนม อันนี้แม่นเด้อวะ
อันนี้ก็ขนม
เบงเบง ของโปรดน้องตุ๊กเนาะ แล้วก็มีมันฝรั่ง โอ้
มีอันเด้อกล่อง หลายกล่องแท้
คือว่าได้หลายกล่องแท้เว้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เดี๋ยว แกะกล่องก็ยังบ่เป็น พีแล้ว โอ้ ผ้าเช็ด นี่ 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 ผ้าเช็ด อันนี้ฮู้แล้วเปิดจากใด แกะมันก็ได้ ขอจีกเลยแล้วกัน โอ้ สวยนั่นเนี่ย โอ้ย เบอร์ผู้เดียวแล้วนี่ <laughs> จอง เอาจับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ຄືມາຫຼາຍກ່ອງແທ້ ແມ່ນເດີເດ້
ตื่นเต้น คือว่านักๆ ไปกล่องนี่ คืออะไร โอ้ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ อู้ แม่ นี่แม่ อันนี้ก็น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว เอาไว้เฮ็ดยำเนาะ ได้เยอะมากเลย ยังอีกสองกล่อง เดี๋ยวขอแกะกล่องหนึ่งก่อนเนาะทุกคน เอาออกเลยก็ได้ เอากล่องนี้ออก เหลือแค่นี้ โอ้ ขนม คือใหม่ไปแม่ขนมนี่นะ นี่ ขนมตังเมกรอบเนาะ ใหม่ ใหม่แท้ๆ แหละอันนี้ อุ้ย
ຂະໜົມຕັງເມ
ของอีน้ำหวาน <laughs> ของน้ำหวาน นี่ อันนี้ก็ตังเมเนาะ อันนี้ก็ตังเม ตังเมกรอบ แล้วก็มีอันดูดสัญญาณ แม่นบ่วะ แก้ว แม่น ตัวดูดสัญญาณไวไฟ มี เก็บก่อนอันนี้ แล้วก็มีอะไรบ้าง อู้ มี power bank อันชาร์จโทรศัพท์ ส่วนกล่องนี้เก็บไปเนาะทุกคนเนาะ มากล่องนี้ กล่องสุดท้ายแล้วเด้อ กล่องนี้เป็นกล่องอะไร กล่องนี้ <laughs> ถึกใจกล่องนี้ ถึกเจอขนาดเลยกล่องนี้ รู้ไหมว่าอะไร แชมพู <laughs> แม่หัวเลย
ก็คือเฮ็ดเศร้ามาเหอะ
แชมพูสระผม ถึกเจอแถวนี้ มีแต่แชมพู มีแชมพู 3 กล่องเลยเด้อทุกคน แต่ว่าเครื่องส่งมาไกลขนาดนั้นยังบ่มีตัวเลือดแตกหรือว่าเปเพเนาะทุกคนเนาะ
แชมพูสระผม
ได้ขนมเยอะมาก แกะกินมัน แกะกี่กล่อง
เอามาให้ป้อง
สอง สี่
หก เจ็ด
สอง
เจ็ดฟอง
สี่
แปดฟอง
หก แปดปอง โอ้ แปดปอง
สเก็ต
เก็บใส่แพ็คมือ เอ้า คือพอกินกล่องนึงเด้ มาแกะกินกล่องนึง ได้ขนมปาร์ตี้ด้วย
กินลองเบิ่งเนาะ ขนมมาแต่ไทย
ซีมเบิ่งคือขนม
ซีมเบิ่ง
คือขนมอยู่ลาว
ชำเหนือบ่ ซีมเบิ่งคือกินขนมอยู่ชำเหนือบ่
โอ้โห ได้หมี่ด้วย
ไม่อยากกินนี่เลยแกะ
เลย
เอามากินเลย
กินทำไมกินนี้
เดี๋ยวอันขนมนี่เนาะ น้องตุ๊กจะเฮ็ดถุงแบ่งไปเหือนหลานๆก่อนเนาะทุกคนเนาะ เจ็ดถุงแบ่งไปเหือนหลานๆเนาะ มีขนมตั้งเม่ แล้วก็มีขนมปาร์ตี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีมันฝรั่ง แม่นบ่วะ ขนมมันเด้อ เขาเอิ้นขนมมันเด้อ บ้านนอกเนาะ บ่กิน แม่แกะสองอัน
พอแกะอันนึง แซ่บอยู่
แซ่บ อร่อย
แซ่บอยู่
มีอันนี้ด้วย ได้น้ำตาลกับแป้งนัว ได้ถุงใหญ่ขนาดนี้ ใส่หมดดอก สิ่งที่ภูมิเจอได้อันนี้ <laughs> แล้วก็สิ่งที่ภูมิเจอคือได้อันนี้เนาะ <laughs> บ่คาดคิดว่าจะมีคนส่งอันนี้มาให้ทุกคน แล้วก็คลิปนี้ก็ขอบเจอเนาะ พี่ๆ ที่ส่งอันขนมมาเหือหลานๆ เนาะ ขอบเจอหลายๆ เนาะ ส่งเครื่องมาเหือหลายอย่างเลย แล้วก็ส่งขนมมาเหือหลานๆ เนาะ เดี๋ยวสิเอาไปย้อนหลังวันเด็กเหือเด็กน้อยเนาะ หลานๆ หลายคนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดถุงแบ่งๆ ไปเนาะทุกคนเนาะ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะขอบเจอหลายๆ เด้อ
น้องกินขนม ขอบเจอ
แม่เมากินขนมเนาะ ได้ขนมเสียเพลง ขอบเจอเด้อทุกคน ขอบเจอพี่ๆ เด้อ
ฝากขนม
ฝากขนมมาให้น้องตุ๊กเนาะ
กำลังซีมขนม
<laughs> ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะสิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเลยเนาะทุกคน ขอบเจอหลายๆ แล้วก็บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย